ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าล่าข่าว หลังจากที่เราไม่ได้มีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้ว วันนี้ก็เลยจะขอไล่เลียงเรื่องราวที่ผ่านมา แปด ปีของคุณประยุทธ์นะ แต่บอกเลยว่าไม่ใช่ประวัติการทำงานแน่นอน สิ่งที่จะมาไล่เลียงให้ฟังก็เป็นเรื่องของคดีในศาลรัฐธรรมนูญที่มีผู้ร้องไปยังศาลเกี่ยวกับตัวคุณประยุทธ์ในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะ โดย แปด ปีที่ผ่านมามีคดีในศาลรัฐธรรมนูญของคุณประยุทธ์อยู่ด้วยกันถึง สี่ คดี คดีแรก วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรียกกันว่าคดีถวายสัตย์ คดีที่สองก็วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรียกว่าคดีเจ้าหน้าที่รัฐ คดีที่สาม วันที่สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีพรรคบ้านหลวง ครั้งที่สี่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกว่าคดีนายก แปด ปี เริ่มจากคดีแรกก่อนคือคดีถวายสัตย์ คดีนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย กรณีที่พลเอกประยุทธ์นำครม.กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ครบถ้วน เป็นการกระทำที่ ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สำหรับเจ้าของคำร้องเดิมคือนายภานุพงษ์ชูรักษ์นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ยื่นเรื่องนี้ต่อผู้ตรวจการ เพื่อขอให้ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีถวายสัตย์ไม่ครบถ้วน อาจขัดรัฐธรรมนูญแล้วก็มีผลให้การกระทำในเวลาต่อมาของรัฐบาลเช่นการตั้งครม.การแถลงนโยบายการโยกย้ายข้าราชการต่างๆเนี่ยเป็นโมฆะ เหตุการณ์นำไปสู่การร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ เกิดขึ้นในระหว่างที่พลเอกประยุทธ์นำครม.สามสิบหก คนเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน ถ้อยคำที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก เนี่ย ผมขออนุญาตอ่านนะ เขาเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้า แล้วก็ชื่อผู้ปฏิญาณ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ แต่ทว่าในคลิปภาพและเสียงที่ปรากฏในข่าวพระราชสำนัก พลเอกประยุทธ์ไม่ได้กล่าวถ้อยคำที่ว่า ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ แล้วก็ยังมีการเติมคำว่าตลอดไปในช่วงท้ายด้วย คดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้พิจารณานะ โดยให้เหตุผลว่าไม่อยู่ในอำนาจการตรวจสอบขององค์กรใดตามรัฐธรรมนูญ เพราะว่าการถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์เป็นการกระทำทางการเมืองของคณะรัฐมนตรี ในฐานะที่เป็นองค์กรตาม รัฐธรรมนูญฝ่ายบริหารในความสัมพันธ์เฉพาะกับพระมหากษัตริย์ นะ ก็ตามนั้น คดีที่สองเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือคดีเจ้าหน้าที่รัฐ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งนายกนะ เนื่องจากตำแหน่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือว่าคอสอชอเนี่ยมาจากการยึดอำนาจการปกครองประเทศ การแต่งตั้งหัวหน้าคอสอชอเป็นผลสืบเนื่องมาจากการยึดอำนาจ แล้วก็เป็นการใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์ แล้วก็ ไม่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของหน่วยงานไหน แล้วก็มีอำนาจที่เป็นเฉพาะชั่วคราวในช่วงระยะเวลาหนึ่งดังนั้น หัวหน้าคอสอชเนี่ยจึงไม่มีสถานะหรือว่าตำแหน่งหน้าที่หรือว่าลักษณะงานทำนองเดียวกับหน่วยงานราชการแล้วก็ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ พลเอกประยุทธ์จึงไม่มี ลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บหก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบห้า ของรัฐธรรมนูญ อาศัยเหตุผลดังกล่าวความเป็นรัฐมนตรีของผู้ร้องก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยจึงไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวเพราะเหตุที่เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ อันนี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญระบุไว้ คดีนี้สส เจ็ดพรรคฝ่ายค้านได้ยื่นคำร้องผ่านสภานะขอให้พิจารณา คุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์ว่ามีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ก็หลุดนะ ไม่ไม่ผิด คดีที่สาม เมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คดีพรรคบ้านหลวง ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นนายกรัฐมนตรีจากกรณีพักอาศัยในบ้านพักข้าราชการทหารแม้เกษียณอายุไปแล้ว หก ปี หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าคดีพักบ้านหลวง เนื่องจากเป็นไปตามระเบียบภายในของกองทัพบก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ความเป็นรัฐมนตรีไม่สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญระบุตอนหนึ่งนะว่า นายกเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญของประเทศ นอกจากเป็นหัวหน้าของคณะรัฐมนตรี ซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนด ให้มีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินแล้ว ยังมีฐานะเป็นผู้นำของประเทศ ความปลอดภัยของนายก รวมทั้งครอบครัวมีส่วนสำคัญ รัฐมีหน้าที่จัดการดูแลให้ความปลอดภัยแก่นายกรัฐมนตรีและครอบครัวตามความเหมาะสมแก่สภาพการ การจัดบ้านพักรับรองที่ปลอดภัย มีความเป็นส่วนตัว สร้างความพร้อมทั้งสุขภาพกายและจิตใจในการปฏิบัติภารกิจ ในการบริหารประเทศล้วนเป็นประโยชน์ ส่วนรวม จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐพึงจัดสรรให้มีที่พำนักแก่ผู้นำของประเทศขณะดำรงตำแหน่ง อันนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญกล่าวนะ เอ่อ ก็ตามนั้น ส่วนล่าสุดก็ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ คดีเรียกว่านายก แปด ปี ก็ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องของสสฝ่ายค้านที่ขอให้วินิจฉัยการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เอาไว้พิจารณา แล้วก็มีคำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ถือว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์ สี่ คดี ที่เข้าสู่การพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะในช่วง แปด ปีที่ผ่านมา อันนี้เรา คดีสุดท้ายนี่เราต้องลุ้นกันแบบลุ้นกันตัวโก่งเลย เพราะว่า นี่เรียกว่า เป็นความหวังของคนทั้งประเทศเลยนะ ก็ เราก็คอยติดตามดู ซึ่งเกมนี้ก็ น่าดูทีเดียว สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะ เราจะได้ไม่พลาดที่เราจะได้มาอัปเดตข่าวสารข้อมูลกันว่า การเมืองบ้านเราเนี่ยไปถึงไหนกันละ นะ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ